ก็ยังมีธรรมชาติที่สวยจนลืมหายใจระดับ
อ่าถูใหญ่เลยนี่
world class เลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะมีโรงแรมไฮโซมากมายแล้วนะคะ
โอ้โห
ก็ยังมีบ้านพักตากอากาศหรือที่เรียกว่า
อ่ะถูให้ทั่วๆสะอาดสะอาดนะทำอย่างแม่ย่าสอนนะคะ
สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ world class ได้ก็คือการที่เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ
สะอาดแล้วบนโต๊ะน่ะดูซิมีขี้ผงไหมดูซิ
ไม่ว่าจะเป็นสนามบินโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าแม้กระทั่งวิลล่าบ้านพักตากอากาศระดับ
เออถูสิ เช็ดเข้า เออหัดนะเออ
ห้าดาว เช่นพานาเซียวิลล่าเกาะสมุย ห้องพักออกแบบในสไตล์ไทยประยุกต์ สามารถมองเห็นวิวทะเลทุกห้องแถมยังมีบริการรถรับส่งจากสนามบินพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
เออเก่งมากเก่ง
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวใจของการบริการที่ราบรื่นค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวส่งให้ครูคนไหนเนี่ย ส่งให้ครูคนไหนดูดี
สิ่งสำคัญที่โรงแรม รีสอร์ท หรือวิลล่าบ้านพักตากอากาศทั้งหลายจะต้องรักษามาตรฐานที่มาตรฐานที่คุณภาพของการให้บริการ
ครูป๊อปเหรอคะ ส่งให้ป๊าป๊าดูด้วยดีไหม
ได้
ที่จะต้อง
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ระดับโลกตามไปด้วยนะคะแล้วธุรกิจการท่องเที่ยวของคุณก็จะประสบความสำเร็จ
ซึ่งให้เราไม่ได้
รวยรวยรวยรับด้วยประเทศไทย สี่จุดศูนย์ค่ะขอขอบคุณพานาเซียวิลล่าเกาะสมุยนะคะ
โอ้เก่งจริงๆเลยโอ้โห
สอบสอนรวยและจ